ทุกเทศกาลถนนราชดำเนินนะครับ จะประดับไฟสวยงามเลยละครับ ไปเราไปดูกันว่าปีใหม่นี้เขาจะประดับไฟสวยงามแค่ไหนกัน นี่เลยครับ ถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นเส้นทางที่ไปสู่พระบรมมหาราชวังนั่นเอง Just go ไปกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากข้างบรมมหาราชวังแล้วกันนะครับ ซึ่งข้างซ้ายของผมนะครับ เป็นกำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับ ซึ่งเขาก็ประดับไฟสวยงามเลยนะครับ ส่วนข้างขวานะครับ เป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ ที่มีปืนใหญ่อยู่หน้ากระทรวงนั่นเอง ซึ่งหลายคนก็มาถ่ายรูปกันนะครับ กลางคืนมาใส่เซลฟี่สวยงาม แต่กล้องก็ต้องชัดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นแต่ไฟหน้าคนมืดนะครับผม เตือนแล้วนะ นี่ครับก็ประดับไฟบนต้นไม้นะครับ สวยงามมากเลย ถ้าใครเคยดูหนังจักรจักรวงศ์วงศ์นะครับ ที่เขาเรียกว่าต้นสัปปยานะครับ ที่จะมีไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาดอกมากินทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนสมัยเด็กนะครับ เคยดู เนี่ยครับ ไฟสวยงามมากเลย ใครมีโอกาสก็มาเดินดูกันได้นะครับ แถวถนนพระราชดำเนิน ข้างสนามหลวง ถึงบรมมหาราชวังนะครับ และริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีงานแสงสีด้วยนะครับผม แต่ต้องรีบมานะครับ เพราะคนมันเยอะ เนี่ยครับบนต้นไม้มีไฟฟุบฟับฟุบฟับเลยนะครับผม ตรงนี้คือโรงแรมรัตนโกสินทร์นั่นเอง ที่คนเขามาพักกันนะครับ ดูสิสวยงามมากเลยนะครับ ฟุบฟับเลยนะครับ ถ้าแถวต่างจังหวัดคิดว่าหิ่งห้อยนะครับ หิ่งห้อยมาเกาะบนต้นไม้นะครับ แสงเรืองรองแบบนี้ กรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะครับ แสงไฟสว่างแม้ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแต่เราก็มีแสงไฟนีออนนะครับ ทำให้สว่างและปลอดภัยในการเดินทางตามถนนนะครับผม ตอนแรกที่มาคิดว่า อุ๊ย มันต้องมีซุ้มที่แบบสวยงามมากเลยนะครับ เออ พอมาถึงเอามีแต่แสงไฟอย่างนี้ ส่วนซุ้มไฟน่าจะมีตอนงานเฉลิมพระเกียรตินะครับ ถ้างานปีใหม่เทศกาลแบบนี้คงจะมีแต่ไฟบนต้นไม้นะครับผม แต่ก็สวยงามนะครับผม เรืองรองเลยล่ะ ถ้าใครมีกล้องดีๆนะครับ ที่จับแสงได้จะสวยเลย แล้วถ่ายรูปโอ้โหอลังการเลยนะครับ เมืองไทยเราเนี่ย เนี่ยครับถึงแล้วอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกจุดหนึ่งนะครับ จัดโก้ ตรงนี้นะครับข้างตำหนักจิตรลดารโหฐานนะครับ ซึ่งประดับไฟเรืองรองเหมือนกันนะครับผม นี่ตามต้นไม้ก็พันด้วยแสงไฟนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นนางเลิ้งนะครับ ที่จัดทำเป็นสวนสาธารณะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งรีบทำกันอยู่นะครับ อีกไม่นานน่าจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ครับ